จากเมืองดินแดนแขวงแขวนบั้งไฟพญานาคเอิร์ธนากร
เอาละครับเจอไอ้หนุ่มใส่เสื้อเป็นเอกลักษณ์
ออกมาแล้
มาดูเรือมันๆก่อนกินข้าวกลางวันกันนี่มาร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงสาวน้อยสาวน้อยสาวน้อยขออภัยในเมื่อเรือเก่งไม่ธรรมดาสิงห์อีสานร่องน้ำแดงผายกับคนสวยเมืองเพชรวุ้นเส้นเการูนเการูนเการูนปุนปุนเการูนปุนปุนผายบนผายเบียร์สิงห์อีสานนำหน้าจะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่นายกอาหลวงพ่อสิงโตเสกละเว้ยเสกหนีพ้นหรือไม่พ้น
ว
พ้นไม่พ้นพ้นไม่พ้นพ้นไม่พ้นคู่นี้ป่าชาดาประจันบานเรือดีจากหนองคายนู่นเลยครับอยู่ฝั่งภาคอีสานเจอกับเรือดีจากในส่วนของเขาวังคู่บ้านจากเพชรบุรีดูสิว่าเที่ยวนี้สิงห์อีสานจะสามารถปราบพยศเรือดีในนามคนสวยเมืองเพชรวุ้นเส้นเกาลูนได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ต่างคนต่างสามสิบฝีพายยาวเล็กคู่นี้ใครดีใครอยู่ใครหมดถอยไป
เรือดีประธานเกษตรกรจากจังหวัดหนองคายจามหรือว่าท่านนายกอาบัญญัติบูชากุลที่อยู่ร่องน้ำแดงส่วนร่องน้ำน้ำมันคนสวยคนสวยเมืองเพชรวุ้นเส้นเกาลูคุณเส้นเกาลูนเอาละครับดูที่ว่าตามทันไม่ทันทันไม่ทันร้อยเมตรสุดท้ายสิงห์อีสานสิงห์อีสานไปกันมาสิงห์อีสานหนีหนีพ้นหรือไม่พ้น
พ้นไม่พ้นระยะสุดท้ายเขาบอกว่าน้ำน้ำเงินดีมันดีจริงหรือไม่เอาเลยคนสวยเมืองเพชรคนสวยเมืองเพชรคนสวยเมืองเพชรกดไปผายไล่เคาะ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 เปลี่ยนขึ้นมาว่าสิงห์อีสานสิงห์อีสานจะดีพ้นไม่พ้นสิงห์อีสานก็เคาะดีสิงห์อีสานก็เคาะดี
กอ ดแล้วกอดแล้วระยะสุดท้ายดูสิว่าระหว่างคนสวยอีสานคนสวย
อีสานอีสานอีสาน
คนสวย คนสวย คนสวยคนสวยคนสวย
อีสาน อีสาน
โอ้ย
เอาเขาแล้ว
นิดเดียว
ค่ะสำหรับผลการแข่งขันนะคะ สิงห์อีสานค่ะ คนสวยเมืองเพชรวุ้นเส้นเกาลูนค่ะ ล่องน้ำน้ำเคินค่ะ คนสวยเมืองเพชรวุ้นเส้นเกาลูนเป็นฝ่ายชนะค่ะ
ครับ ครับก็ผลการตัดสินครับเนาะคนสวยเมืองเพชรวุ้นเส้นเการุณครับเป็นเรือชนะอ่านน้องลุ้นคู่ต่อไปเชิญครับ